สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Morning Report ประจำวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้ ราคาทองคำปรับตัวลงประมาณ สามสิบ เหรียญในเช้านี้จากราคาปิดเมื่อวันศุกร์ที่ระดับ สามพันสามร้อยสามสิบหก เหรียญ หลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกล่าวว่าสหรัฐกำลังใกล้บรรลุข้อตกลงทางการค้าหลายฉบับ และจะเริ่มแจ้งประเทศคู่ค้าเกี่ยวกับการขึ้นภาษีที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในวันที่ เก้า กรกฎาคม โดยอัตราใหม่จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐขณะขานรับข่าวดีจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้ลงนามให้ร่างกฎหมายสำคัญใช้ชื่อว่า One Big Beautiful Bill ซึ่งเป็นผลบังคับใช้ในวันศุกร์ที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ภาพรวม หุ้นสหรัฐทำจุดสูงสุดใหม่ ส่งผลให้นักลงทุนกลับมาอยู่ในสภาวะ Risk On มากขึ้น อย่างไรก็ตามตลาดหุ้นของสหรัฐยังมีความกังวลจากภาวะเศรษฐกิจโดยรวม ด้านดัชนีดอลลาร์ยังคงมีแนวโน้มอ่อนค่าอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวันศุกร์ดัชนีดอลลาร์อยู่ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด จุด และเคลื่อนตัวระหว่าง เก้าสิบหกจุดแปดห้า ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ จุด ขณะที่เช้านี้ทรงตัวอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า จุด และจะเห็นได้ว่าดัชนีดอลลาร์ยังอยู่ในแนวโน้มอ่อนค่าจากภาวะหนี้สาธารณะที่ค่อนข้างสูงและ bond yield ของสหรัฐยังคงอยู่ในระดับสูง โดย bond yield สิบ ปีอยู่ที่ระดับ สี่จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และ bond yield สามสิบ ปีอยู่ที่ระดับ สี่จุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นเกณฑ์ในในเกณฑ์สูง ขณะที่ค่าเงินบาทเช้านี้อ่อนค่าลงมาอยู่ที่ระดับ สามสิบสองจุดห้าแปด ห้าสาม ดอลลาร์ จากข่าวการเจรจาของไทยกับสหรัฐที่ล้มเหลว และโอกาสที่ไทยจะโดนภาษีมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมีสูงมาก ซึ่งเมื่อพิจารณาจากกรณีของเวียดนามที่ยอมเปิดตลาดให้กับสหรัฐ ซึ่งหมายความว่าสหรัฐจะสามารถขายสินค้าในเวียดนามโดยไม่ต้องเสียภาษีนำเข้า เนื่องจากเวียดนามพึ่งพาการส่งออกเกือบทั้งหมด ทำให้ในอนาคตสหรัฐอาจจะใช้เวียดนามเป็นฐานในการส่งออก วิเคราะห์ราคาทองคำทางเทคนิค ราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์ โดยยังมีความไม่ชัดเจนในทิศทางที่แน่แน่นอนสำหรับวันนี้คาดว่าราคาทองคำจะมีแนวรับที่ระดับ สามพันสามร้อย เหรียญ และแนวต้านที่ระดับ สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ สำหรับ Gold Online Future คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันสามร้อยแปดสิบห้า เหรียญ และ Gold Comex คาดว่าจะมีกรอบแนวรับ สามพันสามร้อยสิบ เหรียญ และแนวต้านที่ สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ในส่วนของราคาทองคำไทยจะมีแนวรับระยะสั้นที่ ห้าหมื่นสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำ และแนวต้านระยะสั้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทต่อบาททองคำ สำหรับแนวรับที่หนึ่งในวันนี้ สามพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญ แนวรับที่สอง สามพันสามร้อย เหรียญ แนวต้านที่หนึ่ง สามพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญ แนวต้านที่สอง สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญ และกลับมาพบกับบุญครองพร Morning Report ได้ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ